เริ่มแล้วอัดแล้ว สัปดาห์ก่อนเนี่ยเรา สอนกันไปในเรื่องของพวกพิธีเผาจริงเผาหลอกการฌาปนกิจศพหลังจากฌาปนกิจศพแล้วทำอะไร เขาทำอะไรกัน หลังจากเผารู้ไหมว่าเขาทำอะไร หลังจากเผาเขาทำอะไรกัน
ดับธาตุเลยอาจารย์
ฮะ เก็บดับธาตุ
ดับธาตุเลย
เก็บอัฐินั่นเองถูกต้อง แหมแต่งหน้าไปเรื่อยๆฟังด้วยนะเดี๋ยวมีถามนะ ตอบไม่ถูก <laughs> ตอบไม่ถูกต้องไปตอบด้วยนะ ในเรื่องของการเก็บอัฐิ ก็นิยมเก็บกัน สองแบบด้วยกัน เจ้าภาพจะเก็บสองแบบก็คือเผาเสร็จเก็บเลย หรืออีกส่วนหนึ่งก็จะเก็บในวันรุ่งขึ้น เดี๋ยวเปิดแชร์หน้าจอให้ก่อน แชร์หน้าภาพ วิธีแบบที่หนึ่งก็คือทำพิธีเก็บอัฐิวันเผา เผาเสร็จปุ๊บเก็บเลยในการใช้ปฏิบัติในงานพระราชพิธีพระราชทานเพลิงศพหรืองานฌาปนกิจศพที่จัดให้มีการบำเพ็ญกุศลอัฐิติดต่อกัน เพื่อรวบรัดงานให้เสร็จภายในวันนี้วันนั้น ซึ่งส่วนใหญ่ก็ถ้า เป็นบ้านเราเนี่ยก็แทบจะ ใช้วิธีที่สองเนาะคือทำแบบพิธีเก็บอัฐิในตอนเช้า ในวันเช้าวันรุ่งขึ้นหลังจากเผาแต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าวัดที่เราไปเผาอ่ะ เขา ยังไงอ่ะ เขามี งานศพหรืองานเผาหลายๆเผาหลายๆคนหรือเปล่า ขึ้นอยู่กับศักยภาพในเครื่องเตาเผาถ้าเป็นเตาแก๊สก็จะ เผาเร็วหน่อย มันก็อาจจะต่อเนื่องยาว แล้วก็ถ้าเกิดเป็น คนสุดท้ายของเตาเผานั้นก็อาจจะเก็บตอนเช้า แต่ณปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่ก็เผาเสร็จปุ๊บก็เก็บดับธาตุกันเลย เก็บกันเลยในส่วนของกรุงเทพนะส่วนใหญ่แต่บ้านเราก็ยังใช้ในเรื่องของ ตอนเช้าวันรุ่งขึ้นอยู่ในการปฏิบัติซึ่ง การ เก็บอัฐิในตอนเช้าวันรุ่งขึ้นเนี่ยก็จะใช้ในเรื่องของ เชิญพระ เข้ามาแล้วก็เป็นการเรียกว่า ใช้ปฏิบัติในงานศพที่เจ้าภาพประสงค์จะทำบุญอัฐิในวันรุ่งขึ้นเนี่ยเรียกว่าการทำบุญสามหาบ หรือยังใช้หรือยัง ไม่จัด ทำบุญอัฐิ เพราะยังไม่พร้อม ซึ่งจะเห็นว่า บางพื้นที่ก็ไปเก็บอัฐิมาแล้วก็รอทำบุญอัฐิตอนครบ100 วัน ครบ50 วัน หรือ7 วันอีกทีนึงค่อยมาก็อยู่ที่ความพร้อมของเจ้าภาพ แต่ถ้าเป็นวันเดียวเลยเนี่ยมันก็เสร็จรวบรัดภายในวันเดียวจบเลย ในส่วนของทำบุญอัฐิตอนเช้าวันรุ่งขึ้นเนี่ยหรือทำบุญสามหาบเนี่ยเจ้าภาพจะต้องแจ้งความประสงค์ ให้เจ้าหน้าที่วัดเนี่ยทราบแล้วก็จัดเตรียมโกศสำหรับเก็บบรรจุอัฐิ น้ำอบ หรือน้ำหอมดอกไม้อาหารคาวหวานถวายพระสงฆ์ ซึ่งนิยมนิมนต์พระสงฆ์มาพิจารณาบังสุกุลอัฐิ หรือที่เรียกว่าแปรรูปแปรธาตุเนี่ยดับธาตุของบ้านเราเรียกดับธาตุ ภาษาภาคกลางก็จะเป็นแปรรูปแปรธาตุ โดยการเก็บอัฐินั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่สัปเหร่อ นิยม ทำพิธีแปรธาตุ หรือนำ เอาอัฐิของผู้ตายที่เผาแล้วเนี่ยมาวางเป็นรูปร่างของคน ก็มาจัดเป็นหัวเป็นตัวเป็นแขนเป็นขา ลักษณะเหมือนตุ๊กตาดินน้ำมันที่เราปั้นธรรมดาธรรมดานั่นแหละ โดยวางโครงร่างให้หันหัวเนี่ยไปทางทิศตะวันตก แล้วก็นิมนต์พระสงฆ์เนี่ยพิจารณาบังสุกุลตาย ก่อนแล้วก็แปลธาตุอีก โครงร่างกระดูกให้หันหัวไปทางทิศตะวันออก ก็คือหันจากตกเสร็จแล้วก็หันไปทางทิศตะวันออกแล้วก็นิมนต์พระสงฆ์ให้พิจารณาบังสุกุลเป็น อีกครั้งหนึ่งเหมือนเป็นการให้เกิดใหม่อ่ะ ต่อจากนั้นจึงให้เจ้าภาพเก็บอัฐิใส่โกศโดยเลือกเก็บอัฐิจากร่างกายรวม6แห่งคือกระดูกศีรษะกะโหลกศีรษะละ1ชิ้น แขนทั้งสองข้าง ขาทั้งสองข้างแล้วก็ซี่โครงหน้าอก1ชิ้นใส่ไปใน โกศ ส่วนอัฐิที่เหลือก็รวมทั้งพวกอังคารอังคารในที่นี้ไม่ใช่วันอังคารนะ ไม่ใช่อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะอังคารในที่นี้หมายถึงขี้เถ้า ที่เขาบอกไปลอยอังคารเลยอังคารนะคือลอยขี้เถ้าไม่ใช่ลอยวันไม่ใช่ลอยพุธลอยพฤหัสหรือลอยศุกร์ ทั้งหมดนิยมกวาดรวมเก็บใส่ถุงลุง ใส่ลุงไปซึ่งเป็นหีบเก็บ มันมีเหมือนผ้าอบอ่ะ ก็ ลุง เคยเห็นผ้าอบไหมกว้างๆใหญ่ๆโถเป็นโถใหญ่ๆมีฝาปิด เรียกว่าลุง หรือหีบไม้ เอาผ้าขาวห่อเก็บไว้เพื่อนำไปบรรจุ ในที่นี้เนี่ยในที่อันเหมาะสมหรือนิยมนำไปลอยทะเลลอยที่น้ำไหล ในตามแม่น้ำอะไรต่างๆเดี๋ยวเปิดภาพลุงให้ดูหลังจากจบนี้เนาะให้ดูว่าอะไรเป็นอะไร เมื่อเก็บอัฐิเสร็จแล้วก็นำอาหารคาวหวานเนี่ยไปถวายพระสงฆ์ที่นิมนต์ มาพิจารณาผ้าบังสุกุล ปัจจุบันจะนิยมทำแบบย่อคือหลังจากพระสงฆ์ชักผ้าบังสุกุลแล้วก็จะประเคนไทยธรรม บนเมรุเลย อุปกรณ์ที่ใช้ ที่ควรเตรียมให้พร้อมก็คือโกศสำหรับใส่อัฐิ ลุงหรือหีบไม้สำหรับใส่อัฐิ และอังคารที่เหลือ หรือใช้ผ้าขาวห่อ หาลุงไม่ได้ก็ใช้เป็นผ้าขาว สามผ้าขาวสำหรับห่อลุงอีกทีหนึ่งหรือหีบไม้ประมาณ2 เมตร สี่ผ้าบังสุกุลสำหรับทอดบังสุกุลเก็บอัฐินิยมใช้ผ้าสบงสบงคืออะไร สบงคืออะไร รู้จักสบงไหม
คือจีวรไหมอาจารย์
อะไรนะ สบงรู้จักไหม
จีวร
จีวรไม่ใช่สบงสิ
จีวร
จีวรก็จีวรสิ <laughs> จีวรก็จีวรสบงอ่ะคือผ้านุ่งของพระ ซึ่งหนึ่งเป็นหนึ่งในไตรจีวร ก็คือในผ้าไตรเนี่ยชุดผ้าไตรเนี่ยหนึ่งในชุดผ้าไตรเนี่ย มีสังฆติ มีจีวร มีสบง สบงเป็นผ้านุ่ง ข้างล่าง ส่วนจีวรเนี่ยคือผ้าห่ม
อ๋อเป็นปลาทู
ห่มออกมา ส่วนสังฆติเนี่ยก็เป็นผ้าห่ม เหมือนกันเพื่อในสมัยนั้นเนี่ยมีแค่จีวร กับสบง แต่พอช่วงหน้าหนาว อากาศมันหนาวพระพุทธเจ้าก็ลองให้ มีการตัดเย็บ สังฆติเพิ่มโดยหนาขึ้นเป็น2ชั้นจากจีวร ก็คือเหมือนผ้า2ผืนทับกัน แล้วก็มาห่มทำให้มันเหมือนมีผ้า3ผืนห่มก็อุ่นพอดี แต่ในปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็น สังฆติในรูปแบบที่เป็นผ้าที่พระเอามาพาดบ่า เห็นไหมนั่นคือสังฆติ ที่พับเรียบร้อยแล้วแล้วก็มาพาดแต่เวลาจริงๆเวลาออกบิณฑบาต ตามพุทธกาลแล้วเนี่ยต้องผ้าครองผ้าครบ3ผืนก็คือต้องห่ม เอา สังฆติห่มไปด้วย เวลาห่มจีวรก็จะห่มสังฆติและพร้อมกับ จีวรเข้าไปด้วยพร้อมกัน ซึ่งบ้านเราก็ไม่ค่อยเห็นละ แต่ช่วงเข้าพรรษาอะไรพวกนี้มันจะต้องห่มแบบนั้น 5เตรียมน้ำอบไทย1ขวดดอกมะ6ดอกมะลิดอกไม้เหรียญเงินสำหรับโรยบนอัฐิ แล้วก็อาหารคาวหวานจัดใส่ปิ่นโตสำหรับถวายพระ แล้วก็ตามด้วย ดอกไม้ธูปเทียนไทยธรรม ตามจำนวนของพระสงฆ์ แหมมีรีวิวสินค้าด้วย นี่ รีวิวหีบศพไหม เข้ากับสถานการณ์หน่อย
ทดลองนอนไปเดียว
โอเค ต่อไปพิธีสามหาบอย่างที่บอกเมื่อกี้มีทำบุญสามหาบก็คืออันเดียวกันก็คือพิธีสามหาบพิธีสามหาบเนี่ยเป็นพิธีเก็บอัฐิโบราณเรียกว่าพิธีสามหาบ หาบที่หนึ่งก็คือหาบของนุ่ง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสบงกับจีวรหาบสองคือเป็นหาบของกิน เป็นหาบอาหารคาวหวาน ที่สำหรับถวายพระแล้วหาบสามก็จะเป็นหาบของใช้เตาหม้อถ้วยชามเป็นต้นพวกนี้ เพราะเขาจะต้องหาบของไปทำบุญไงก็เลยกลายเป็นพิธีสามหาบเพราะหาบหนึ่งก็ใส่ ของที่ถวายพระหาบหนึ่งก็ใส่อาหารที่จะเตรียมถวายอีกหาบหนึ่งเอาหม้อเอาเตาเอาถ้วยชามไป เพื่อถวายแต่ณปัจจุบันเนี่ยมันไม่ต้องหาบกันแบบนี้แล้วมันก็เตรียมยกกันไปนู่นนี่นั่นได้เลยญาติพี่น้องช่วยกันหาบเดินเวียน รอบเมรุ3รอบก่อนเก็บอัฐิเรียกกันว่าพิธีเดินสามหาบนะก็เอาของพวกนี้ไปเดินรอบเมรุด้วย แล้วนำหาบสิ่งของไปตั้ง เรียงไว้ ที่อาสน์สงฆ์ที่อาสนะสงฆ์นั่นเอง เจ้าภาพนำเอาผ้าไตรจีวรไปทอดที่กองอัฐิ แล้วก็นิมนต์พระสงฆ์3รูปเนี่ยพิจารณาผ้าบังสุกุล พิจารณาเสร็จแล้วก็ถวายสิ่งของสามหาบ กับพระสงฆ์พร้อมอนุโมทนา เจ้าภาพกรวดน้ำอุทิศกุศลให้ผู้ตายเรียกว่าพิธีสามหาบเนี่ยในปัจจุบันพิธีสามหาบมีการจัดกันน้อยลงโดยนิยมจัดอาหารใส่ปิ่นโตถวายพระแทนเพราะไม่ยุ่งยากและก็สะดวกต่อการปฏิบัติซึ่งจะเห็นว่าบ้านเราก็ไม่เห็นละพิธีสามหาบเนี่ย เท่าที่ดูเพราะ ดูหลายๆที่ก็ไม่มีละเตรียมของ เปรียบเทียบพร้อมแล้วเวลารอบเมรุก็ รอบเฉยๆแป๊บเดียว การบรรจุอัฐิ อัฐิที่เหลือเนี่ยจากการเก็บใส่โกศ ซึ่งได้รวบรวมใส่ผ้าขาวไว้ห่อผ้านั้นเนี่ยบางรายก็จะ ซื้อพวกเจดีย์มาบรรจุบัวเก็บศพบัวเก็บอัฐิ เอาไว้ที่วัด บางรายก็บรรจุไว้ตามเจดีย์พระปราง ซึ่งภายในได้ทำไว้เป็นช่องๆไว้เรียบร้อยแล้วหรือบางวัด ก็ทำที่สำหรับบรรจุอัฐิไว้ตามผนังตามกำแพงระเบียงของวิหารหรือโบสถ์ แต่บางที่ก็พาไปไว้ในบริเวณบ้านของตัวเองในบริเวณที่ทำมาหากินของตัวเอง ก็เอาเป็นบัวเก็บเป็นเจดีย์เป็นรูปอะไรต่างๆที่ ดูตามเปลว ตามวัดเนี่ยจะมีอยู่แต่ส่วนใหญ่ก็จะเน้นไปไว้วัด เมื่อญาติได้ตกลงแล้วว่าจะ ทำการบรรจุอัฐิไว้ที่ใดเนี่ยก็ติดต่อเจ้าหน้าที่ที่จัดการณที่นั้น เมื่อเวลาบรรจุเนี่ย จุดธูปเทียนเคารพอัฐิบอกผู้ตายว่า จะบรรจุอัฐิไว้ในที่นั้นมีโอกาสเมื่อใดก็จะมาทำบุญบำเพ็ญกุศลให้ ถามว่า ผู้ตายรู้ไหม ตามหลักพุทธศาสนา ไม่รู้ เพราะตายแล้วไปเกิดใหม่แล้วเรียบร้อยแล้วณตอนนั้น การทำบุญการทำสิ่งพวกนี้ก็เหมือนเป็นการเอาไว้ระลึกแล้วก็เอาไว้ให้ญาติพี่น้องประชาชน ได้ระลึกถึงแล้วก็ทำบุญอุทิศให้เผื่อว่า ผู้ตายเนี่ยไปเกิดเป็นเปรต ก็จะได้ อย่างน้อยก็จะได้รับส่วนบุญตรงนั้นแต่ถ้าไปเป็นสัตว์นรกเดรัจฉานก็จะสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานจะมีอาหารของเขา สัตว์นรกก็จะมีความทุกข์อย่างเดียวเลยทำบุญเท่าไหร่ก็ยังไม่ได้จนกว่าจะออกจากนรก ใครสนใจไปนรกก็แล้วแต่นะ ตอนนี้หายไปแล้วเจ้าแม่ รีวิว สินค้าเมื่อกี้แต่งหน้า พร้อมกันนั้นเนี่ยนิมนต์พระสงฆ์4รูปมาบังสุกุลให้แก่อัฐิ โดยมีการถวายมีของถวายพระพร้อมด้วยการประวนา ตามสมควรประวนาก็คือมีใบประวนา ว่าเนี่ยประวนาว่าพระ ให้พระ500 1,000เป็นปัจจัยไว้ซื้อของแต่ให้แค่ใบประวนาไว้ส่วนเงินเนี่ยไปอยู่กับพวกไวยาวัจกร ถึงเวลาที่พระจำเป็นต้อง ใช้จ่ายใช้สอยเนี่ยก็ให้ไปบอกไวยาวัจกรให้จัดแจงซื้อของเหล่านั้นมาให้ เพื่อไม่ให้ผิดศีลปาจิตตีในปาติโมกข์ เมื่อได้บังสุกุลเสร็จแล้วเนี่ยก็ใช้น้ำอบหรือน้ำหอมประพรมห่ออัฐินั้นแล้วจึงนำเข้าไปบรรจุ นี่เป็นเรื่องของการบรรจุอัฐิกรณีที่เราต้องการที่จะเก็บอัฐิ ของผู้ตายเอาไว้เคารพบูชา แต่บางบ้านก็ จะใช้วิธีเรื่องของการ ลอยอังคารแทน ลอยอังคารคำว่าลอยก็คือการปล่อยให้ลอยไปตามน้ำหรืออากาศ ส่วนอังคารก็คือเถ้าถ่านของศพที่เผาแล้ว คำว่าลอยอังคารจึงหมายถึงการนำอัฐิไปลอยในน้ำโดยนิยมไปลอยกันในแม่น้ำหรือทะเลก็คือในที่น้ำไหล นั่นเอง ซึ่งพิธีพวกนี้ มัน เป็นพิธีที่เพิ่งมีมาช่วงหลังๆในสมัยพุทธกาลศาสนาพุทธเราไม่มีแบบนี้ แต่เท่าที่ครูดูแล้วก็ น่าจะวิเคราะห์ก็คือน่าจะเป็นอิทธิพลในส่วนของศาสนาพราหมณ์ เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้อง ก็เลยใช้พวกนี้เข้ามาจะเห็นว่ากรวดน้ำอะไรก็พวกนี้ก็พราหมณ์เอามาเอี่ยว คำว่าลอยอังคารจึงหมายถึงการนำอัฐิเนี่ยไปลอยทั้งในทะเลเหตุผลที่คนนิยม ลอยอังคารและอัฐิหลังจากฌาปนกิจศพแล้วเนี่ยเพราะว่ามีความเชื่อกันว่าร่างกายของมนุษย์นั้นเนี่ยเกิดขึ้นมาจากธาตุคือดินน้ำลมไฟ มาประชุมรวมกัน พอจะตาย อะไรไปก่อนไฟ ความร้อนหายไปตัวเย็น ตัวเย็นๆแล้วพอเริ่มเย็นพอธาตุลมหายก็ทำให้เสียชีวิตแล้ว ธาตุน้ำเนี่ยหายไปตอนเผา ธาตุดินที่เหลืออยู่ ครั้นเมื่อร่างกายแตกดับแล้วก็ ควรให้กลับไป อยู่ในสภาพเดิมตามธรรมชาติโดยน้ำเป็นหนึ่งในธาตุหลักที่มีหลักลักษณะเย็นสงบ ชุ่มชื่น อีกทั้งน้ำเนี่ยยังเป็นสิ่งที่คอยหล่อเลี้ยงชีวิต ให้กับทุกสรรพสิ่งทำให้เกิดความเชื่อ ตามคตินิยมที่ว่าการนำอัฐิและอังคารเนี่ยไปลอยในที่แม่น้ำหรือ ทะเลเนี่ยจะทำให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเนี่ยมีความสุขมีความสงบร่มเย็นชุ่มชื่นเหมือนดังน้ำ ซึ่งถ้าตามที่พระพุทธเจ้าสอนก็ไม่เป็นความจริง อ่ะ เปิดกล้องครับ หายไปไหนกัน แม่ แป๊บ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 
อยู่ได้อยู่
อ่ะ อันนี้เอกสารอ้างอิงมาจาก หนังสือพิธีการพิธีกรรมนะของกองทัพเรือแล้วก็คู่มือการประกอบพิธีศพ ของกรมตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเนื้อหาพวกนี้เอามาจากนั้นทั้งหมด อ่ะเดี๋ยวเรามาดูภาพประกอบ กันนิดนึงในส่วนของ การเก็บอัฐิการลอยอังคารแป๊บนะกูเปิดขึ้นมาก่อน ลุงเอาลุงก่อนน่าจะชื่อที่เราไม่ค่อยคุ้นเคย มาแล้วภาพมาแล้ว แชร์หน้าจอภาพก่อน หยุดแชร์ แชร์หน้าจอ แชร์ นี่จะเป็นลักษณะของลุงเก็บ อัฐิ เนี่ยเป็นเหมือนพระอบแต่เป็นใบใหญ่หน่อย ไม่ใช่ลุงนะลุงไมโท ลักษณะผลิตภัณฑ์ลุงเก็บอัฐิ ทั้งหลาย โกศ นี่เป็นพวกโกศต่างๆ แล้วแต่ ฐานะ แต่นี่ก็น่าจะเป็นโกศ ของพระสงฆ์ไทย ชั้นสูงหน่อย บ้านเราก็น่าจะอยู่ประมาณนี้ ถ้าเป็นธรรมดาธรรมดาก็จะอยู่ประมาณนี้ หรือเป็นรูปแบบอื่นอาจจะเป็นไม้เป็นอะไรก็แล้วแต่ ฐานะของ ซึ่งมีรูปแบบเก็บเนี่ยหลายๆรูปแบบ แบบนี้ก็มี เป็นเบญจรงค์แล้วแต่ ซึ่งจะเก็บในรูปแบบไหนก็ได้ เวลาทำบุญในพื้นที่ อันนี้จะเป็นรูปที่มีการใส่ภาพลงไปด้วย เนี่ย ให้เห็นภาพผู้ตาย แล้วก็ เจดีย์เก็บกระดูก น่าจะคุ้นตากันนี่เป็นลักษณะของพวกเจดีย์เก็บกระดูกทั้งหมด ที่ใส่ซึ่งบางพื้นที่บางวัดก็จะไปอยู่ตามกำแพง ก็ไม่ต้องซื้อก็ไปขอใช้พื้นที่ที่วัดจัดเตรียมไว้ กำแพงเนี่ยเหมือนบางทีก็เป็น อันนี้จะเป็นเหมือนของครอบครัวเลย ก็ไปเก็บไว้ในส่วนของครอบครัวครอบครัวเดียวก็ทำไป ทั้งหมดแล้วแต่ตามกำลังฐานะ ใส่เข้าไปมันจะมีที่ใส่แล้วมีที่ปิด คร่าวๆ เวลาลอยอังคาร ลอยอังคารเก็บอัฐิ ลักษณะอันนี้เป็นการดับธาตุ จะเห็นว่า อยู่ทำลักษณะเหมือนเป็นรูปตัวคน แล้วก็หันไปทางทิศต่างๆ เสร็จแล้วก็เก็บ ใส่ห่อผ้าขาวเป็นที่เรียบร้อย ก็ทำการเอาไปลอยอังคาร เวลาลอยก็เนี่ยลอยแบบนี้เลย ลอยลงน้ำไปลอยไปทั้งผ้าหรือลอยส่วนใหญ่ก็จะโปรยบางทีก็โปรยหรือลอยเอาผ้าออกอ่อนแล้วก็ ลอย แล้วก็ดอกไม้อะไรต่างๆร่วมไปด้วย ก็แล้วแต่ความเชื่อและศรัทธาซึ่งจริงๆแล้วในทางพุทธศาสนาเนี่ย ก็ไม่ได้มีพวกนั้นอยู่แล้วมันก็สามารถที่จะ ทำได้ทุกรูปแบบ เพราะว่าการทำกิจกรรมเกี่ยวกับ ผู้ตายเนี่ยมันเป็นให้กับคนที่อยู่ต่อข้างหลังเนี่ยได้ระลึกถึงได้เห็นความเป็นอนิจจังของความไม่เที่ยงของความตาย ว่าเรายังไงก็ต้องตายแล้วก็ ให้เห็นเพื่อความไม่ประมาทตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า ไม่ให้เราประมาทในความตาย ตามหลักพุทธศาสนา เพราะไม่ก่อนไม่หลังจากการตายเท่านั้นที่จะส่งผลให้เราไป สุคติหรือทุคติ หรือจะได้นิพพาน ถ้าหลังจากนั้นไปแล้ว ก็จะได้อัตภาพใหม่ทันทีก็คือไปเกิดณที่ใหม่ ไม่ว่าจะไปเกิดแล้วก็โอกาสในการเกิดก็เป็นเปรตเป็น สัตว์เดรัจฉานเป็นสัตว์นรกเป็นอสุรกายเนี่ย มีเท่ากับดินในมหาปฐพีเทียบกับโอกาสได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์กับ สวรรค์ไปเกิดบนสวรรค์ในสุคติเนี่ยแค่เศษฝุ่นไปเล็บนิ้วมือ ก็เลือกเอาเองอ่ะวันนี้จบเพียงเท่านี้ สองคนนี้ไม่ต้องไปตอบคำถามใน YouTube นะ
ค่ะ
เฉพาะสองคนที่อยู่จนจบ แต่ คนที่อยู่ไม่จบก็ต้องไปตอบ โอเค
อัครชัยเป็นสาวแล้วอาจารย์
อัครชัยเป็นสาวแล้วก็ตาม ก็แล้วแต่นะมันก็ ความชอบของตัวเองอ่ะ สิทธิเสรีภาพอ่ะจะเป็นสาวหรือเป็นชายถ้าเป็นคนดีก็โอเคแล้ว
ใช่
ถ้าตั้งใจเรียนหน่อยก็น่ารักขึ้นไปเลย
ตั้งใจเรียนตลอดเลย
จ้าโอเค อัครชัยกับนุจรินไม่ต้องตอบคำถามใน YouTube นะ ก็เช็คชื่อในคาบนี้ไปเลยแล้วก็เช็คคะแนนในคาบนี้ไปได้เลย บอกฉันจ้ะ
เว็บ
แหมบอกฉันนี่ก็ยัง
เอ้ย
ต้องแย่งกันเหรอ
นักเรียนทั้งหมดขอเคารพ
ก็
ขอบคุณค่ะ
โอเคบ๊ายบาย